คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นการหาอยู่หากิน มีเฮฮาปาร์ตี้ สนุกสนานตามสไตล์บ้านนา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้ามักฝากไว้นำเด้อ
สวัสดีครับผม สวัสดีตอนบ่ายครับ เย็นบ่ล่ะ สี่โมงครับผมสี่โมงยี่สิบเลย มื้อนี้ ลงมามูนที่ก่อนแล้วครับผมมาซิดเบ็ด เหมือนลงมาหลายมือครับผมฝนตก ฝนตกติดต่อกันสองสามมือครับผม กะมันผึ่งบ่ตก มือสองมือนี่ล่ะ ขึ้นหอดกันบ่น้อแต่ผมขึ้นหอดนี่เด้อครับผม ขึ้นหอดเบ็ดขึ้นหอดปลาครับผมบ่ได้ลงมาซิดดุนล่ะ นี่ลงมาทาเก่าอีกนะครับผมทาอุ้มใหม่ น้ำขึ้นหลายครับผมพี่ขึ้นหอดพี่เลย ส่วนนี้น้ำขึ้นครับผมฝนตกติดต่อกันหลายมือเขาปล่อยน้ำน้ำแน่ครับผม วันนี้เอาขั้นนี้มาครับผมเอาขั้นจากอันนี้ลาซาด้ามาครับผม เอาอยากแข็งมาแน่เผื่อมันถึงตัวใหญ่ <laughs> เอาสีไม้มาเลยครับผมเดี๋ยวไปรอหลุนติดตามน้ำกันครับผม ก่อนจะไปลุยก็ฝากกันเด้อฝาก กดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจผม สิบพลาดคลิปใหม่ครับผมสั่นกระดิ่งไว้นำ เดี๋ยววันนี้ที่พาลุยครับผมน้ำขึ้นไล่ครับผมมึงจีละ นี่ขึ้นฮอดพี่ละค่าเดียวไหม อู้ขึ้นไวแห้งครับผมเอาเดี๋ยวไปลุยกันครับผมเดี๋ยวผมประกอบเบ็ดจะเข้าครับผม มันบ่มาเลย <laughs> อู้แดดดีครับผมมื้อนี้ น้ำขึ้นไล่มึงครับผม พูดแต่ก่อนพูดผมอยู่พุ่นไหม น้ำขึ้นฮอดพี่ละ แต่น้อยไปฮอดพี่เลยครับมืออื่นนี่ น้ำขึ้นไวครับผม เอาลองมึงกับผมมื้อนี้สิมานบ่ น้ำไหลแห้งครับผม น้ำขึ้นไวโพด ผมมาล่าสุดน้ำอยู่พุ่น อยู่ล่างพุ่น มามื้อนี้น้ำท่วมก้อนนี่แหละครับผม แต่น้อยก็ขึ้นฮอดพี่ครับมื้ออื่นนี่เมืองช่วงล่ะ เอาปล่อยน้ำครับผม เอาลองมึงกับผมสิมานบ่มื้อนี้ ไหนคันโฮมมานำอยู่ คือบ่ ตอดบ่ โอ้ ต้องคือว่าเนาะน้ำไหลแห้งครับผม น้ำขึ้นสิมีปลาบ่ครับผม ได้บ่ได้ก็อย่าว่ากันเด้อครับผมน้ำมันขึ้นหลายแหม บ่ได้ลงมาหลายมื้อนำแน่ อ้อยเหยื่อไว้มันลืมแล้วมั้งปานนี้ เหยื่อก็ผสมใหม่ๆครับผมว่าสิมาลงตะกร้อ หากบ่ได้มาครับผมติดฝน ได้บ่ได้ก็เป็นประสบการณ์เด้อครับผม หาอยู่หากินก็จั่งซี้ล่ะ ฝนก็ บ่ตกมามื้อสองมื้อแล้วครับผม แต่น้ำก็ยังขึ้นหลายกว่าเก่าครับผม ขึ้นไวพร้อมนะ อยู่ทางอื่นมันตกครับผมเขาปล่อยน้ำมา มันสิเอาบ่ แต่ก็ส่งตอนอยู่ครับผม มันน้ำทันหูเหยื่อ ตอดอยู่ครับ ปลาน้ำมันทันหูเหยื่อ นั่นๆ ตอดแห้งอยู่ตอดแห้งอยู่ อู้ ของงาใหม่ครับผม <laughs> เดี๋ยวเอาขึ้นก่อน เรียบร้อยครับผม หัก โยนลงบ่บ่เข้า หมากเบ็ดหักล่ะ ของงาใหม่นี่ล่ะ ปลามันตอดไป เอา ดูต่อครับผม มึงสิมีโตบ่มื้อนี้ มีจักแต้มบ่ แม่นี่มีแต่ปลาหน่อยบ่ตอด บ่ทันได้ซิดจักเทื่ออยู่ครับแหม แต่ขอหักไว้อันหนึ่งล่ะ คุ้มบ่นี่ ตัวใหญ่แน่พอได้งัดกันแน่นี่ โอ้ยปลามาขึ้นจิบน้ำอยู่แม่หุ่นว่าหั่นนี่ โอ้ยเหยื่อเบิด ปลาน้อยต่อจนเหยื่อเบิด สามโมงเลยครับผม บ่ทันมีพอแต้ม เมืองปลามันขึ้นจากปลาหน่อยปลาหน่อยหลายแห้งครับผม เอาเดี๋ยวลุยต่อหอดหกโมงแลงก็พอครับผม มาเอาบรรยากาศนำ ผมประมาณเนี่ยได้บรรยากาศได้ประสบการณ์ครับผม <laughs> ผมลงมาหลายมื้อบ่ได้อ้อยเหยื่อไว้ครับผมน้ำมันขึ้นหลาย น้องว่าน้ำลงว่าซั่น น้ำกำลังลงไหม ตอนอยู่ครับ ผมมีตัวหน่อยตอด ตอดสองเทื่อเหยื่อเบิด โอ้ย บ่มีพอโตอีหลีบ่ปลา โอ้ย โยนเหยื่อลงปลามันก็ตอดดีเลยล่ะ แต่มันบ่กินเบ็ดผมติล่ะปัญหามัน บ่ได้พอโตอีหลีบ่ ได้แต่บรรยากาศนี่บ่ อย่าว่ากันเด้อผมคันบ่ได้โตบ่หมาน หาประสบการณ์ครับผม ตกปลาแม่น้ำจั่งซี้ล่ะน้ำขึ้นน้ำลง เป็นเรื่องธรรมชาติครับผม บ่ได้ตกปลาก็คือกันล่ะเป็นเรื่องธรรมชาติ บ่ได้บ่ได้โตเป็นประสบการณ์บ่ได้โตเป็นโบนัสเรา หลายแต่ปลาน้อยตอดครับผม บ่ได้จักโตอีหลีบ่เดี๋ยวนี้ โอ้ ทุ่นก็ไหลมาหาตะเวนบาดนี้ แนมบ่เห็นเด้อบาดนี้ แนมบ่เห็นครับเอาขึ้นก่อน โยนเหยื่อลงแตกจากจาก นั่งอยู่นี่โดนเติบแล้วครับ บ่ได้ซิดจักเทื่อ บ่กินเนี่ยผมงัดเลยมื้อนี้ ขี้หลายแฮง หาโมงกว่าแล้วเนาะอีกจะเข้ามันครับผมเผื่อปลามันเข้ากลางเว็นกลางคืน เผื่อปลามันเข้าหัวค่ำ เผื่อตัวใหญ่มันลอยเข้าซั่นดอก พอได้งัดกันแน่นี่ ตัวมันงามใหญ่ๆนี่ตัวหนึ่งก็พอคุ้มแล้วครับผม มันสิได้ซิดเทื่อบ่ล่ะ สิมีแต่ปลาน้อยตอดคือกันตินี่ พู้นมันขึ้นอยู่พู้น ตอดตอดอย่างเดียวครับผม ตอดบ่กิน โอ้ โอ้แดดหาโมงไหม หาโมงกว่าแล้วนะ แดดก็แดดข้างแดดแน่ ปลาเพิ่นได้พ่อโตครับผม <laughs> ยังได้อย่าเพิ่งเบื่อเด้อครับผมมันบ่มานี่จังซี่ล่ะ หาอยู่หากินครับผม น้ำมันขึ้นจังซี่แหละครับผมเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง เอาอย่างไรก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับผมเพื่อเป็นกำลังใจผมไปลุยต่อจะเข้าครับผม คือบ่ แต่ว่าปลาซิวหลายโพด ฮ้อนแดด มันตอดอยู่ครับเนี่ย ตอดทำมากินไหม ตอดอย่างเดียว ตอดก็บ่กิน บ่ได้ซิดจักเทื่อ บ่ได้งัดจักเทื่อครับผม น้ำเริ่มเงียบแล้วครับผม น้ำเริ่มนิ่งแล้ว ตอดดีอยู่แล้วหาบ่กินไหม ดึงก็ดึงบ่จมอีกเทื่อไหม โอ้ <laughs> ผมว่ามันสิตัวใหญ่ มันกินเบ็ดผมได้จั่งใดนี่ ปลาแปบครับผม แหม ปลาแปบน้อยครับผม โอ้ เรียกว่าแซ่บขนาดเลยนี่ปลาแปบ ย่างมันโตไปแปรครับผม กระดูกอ่อนๆ เอาเดี๋ยวเก็บใส่ถุงไว้ก่อนครับ เป็นขวัญถุง <laughs> แต้มแรกครับผม ปลาแปบน้อย แต้มแรก ซีเทื่อแรกครับผม โอ้ ขี้ลายแห้งมื้อนี้ เอาอย่างน้อยก็บ่อยากอายคนแล้วล่ะ ซีได้ปลาบักแปบ ตัวใหญ่บ่ว่าได้ตัวน้อยๆนึงไหม ดึงบักแห้ง ผมว่านี่มันตัวใหญ่ เอาขึ้นมายังตัว ผมว่ามันปลาซิวเอา <laughs> เอา ลมเริ่มเย็นครับผม สี่หกโมงแล้ว ห้าโมงห้าสิบครับผม นั่งจะเข้ามันกันนะ ลมห่วยๆมาแล้วครับผม มีอีกบ่ อย่างหน่อยบ่อยากอายคนเด้อครับผม มันประมาณกันจั่งซี้แหละครับ หาอยู่หากิน ผมย้ำหลายรอบแล้ว <laughs> อย่า ติชมได้ครับผม ธรรมดาล่ะครับผม ธรรมชาติจั่งซี้ล่ะ ส่วนน้ำขึ้นครับผม นี่ก็ลงไปหน่อยนึงแหละครับผม ผมมานั่งคราวเดียวก็น้ำลงไปหลายเติบแล้ว ยามมื้อแลงก็ขึ้นใหม่ดอก ผมว่าทางอื่นมันตก เขาปล่อยน้ำมาครับผม พอได้ลมมาน้ำก็ไหล ลมมาน้ำก็ไหล ตะเว็นเริ่มต่ำลงแล้วครับผม ลมเริ่มมา น้ำเริ่มไหลแห้ง หกโมงแล้ว ได้ปลาตัวหนึ่งแล้วครับว่าหั่นนี่ ปลาแปบน้อย ดึงขึ้นผมบักอย่างแห้งไหม ผมว่าแม่นสิตัวใหญ่ งัดขึ้นมาเท่านั้นล่ะครับผม ผมว่าแต่ปลาซิวที่แรก แนมไปแนมมาปลาแปบน้อย <laughs> เอาอย่างน้อยก็บ่อยากอายคนนะครับผมได้ปลาตัวหนึ่งแหละเอาแบบน่าภูมิใจบ่นี่เอาอย่างน้อยก็มาเอาบรรยากาศครับผมปลาแม่น้ำจั่งซี้ล่ะน้ำมันขึ้นเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงครับผมช่วงนี้ปลามันก็เริ่มย้านเริ่มตื่นแหน่ครับผมมันระแวงหาอยู่หากินจั่งซี้แหละครับผมอย่าเพิ่งเบื่อเพิ่งหน่ายกันเด้อติชมได้เด้อครับผมมีหยังแนะนำแนะนำกันได้ครับผมผมบ่ว่าดอกกันเองง่ายๆครับผมบ้านนอกบ้านนาเออน้ำก็ไหลแรงเป็นจั่งใดน้อนี่น้ำเริ่มไหลก็จั่งซี้แหล้วปลาก็ตื่นเดะบัดนี้ไหลเป็นคลื่นเป็นคลื่นเลยบัดนี้ <laughs> บ่ทรงคือครับผมเดี๋ยวโยนอีกจักเทื่อมึงครับผมน้ำมันไหลแรงเลยปลาเริ่มบ่ตอดแล้วมองบรรยากาศครับผม <laughs> คิดฮอดฤดูกาลใส่เบ็ดแล้วครับเดี๋ยวมื้อนี้ปีนี้เดี๋ยวซอมเบิ่งน้ำแกงสิขึ้นส่ำใดปีว่างหั้นนี่ขึ้นคักครับผมท่วมหลายใครอยู่บ่ท่วมฮอดสวนผมเบิ่งปีนี้ขึ้นส่ำใดสิขึ้นส่ำเก่าบ่คันขึ้นส่ำเก่านี่โอ้ใส่เบ็ดม่วนขนาดเลยแหล้วครับใส่เบ็ดปลาข่อมีตัวใหญ่เลยมีแต่บักเป็นโลเป็นโลขึ้นครับผมเบิ่งปีนี้เป็นจั่งใดเบ็ดในนาก็น้ำบ่ทันมีครับผมมีมีอยู่เลาะบ้านผมบ่ทันไปเลาะเบิ่งอยู่มันสิมีส่ำใดบุนี่สิไปหาหมายเบิ่งอยู่ดอกครับผมเปลี่ยนบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานำแหน่บ้านผมมันบ่มีห้วยมีคลองมีหนองครับผมมีหนองก็หนองบ้านอื่นครับผมเขาบ่ให้บ้านอื่นลงเขาให้แต่บ้านเจ้าของลงใครแหน่แต่มีมูลนะครับอยู่รอบบ้านใกล้บ้านแม่น้ำมูลพอได้หากินครับผมโอ้ยตอดซื่อๆหาผัวเอ้ยเอาอีกปั่นหนึ่งครับผมบ่ทรงคือล่ะน้ำมันไหลแห้งล่ะน้ำมันไหลแห้งปลามันตื่นแล้วครับน้ำไหลจั่งซี้ไหลบ่แม่นทะเลเนาะคลื่นบ่แม่นทะเลจั่งซี้ล่ะแต่ปลามันก็ตอดอยู่ครับนั่น <laughs> ตอดอยู่แล้วตอดซื่อๆเนาะตอดบ่กินตอดบ่กินสิมีประโยชน์หยัง น้ำก็เลี้ยวขึ้นเลี้ยวลง ผมมานั่งคราวเดียวน้ำก็ลงไปหลายเติบแล้วครับนี่ มื้ออื่นก็ขึ้นคือเก่าแล้วครับผมว่านี่ หม้องอื่นมันฝนมันตกครับผม เขาเลยปล่อยน้ำมา บ่ส่งคือเลยครับผม ไม่ยังว่ากันใหม่ครับผม เรียบร้อยครับผม พอแล้วล่ะ ก็หกโมงแล้ว วันนี้ก็ใช้เวลาไปชั่วโมงกว่าๆเองครับผม ปลาบ่ค่อยกิน ปลาบ่หูเหยื่อครับผม น้ำมันขึ้น น้ำเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงครับผม ผมมานั่งคราวเดียวกับน้ำลงไปหลายเติบ แต่น้องมันก็ว่าน้ำมันลงหลายอยู่ มันมาแต่เช้าพุ่นน้ำ น้องมันอยู่พุ่นน่ะ นี่ครับผลงานผมมื้อนี้ ปลาตัวหนึ่งครับผม ปลาแบบหน่อย เดี๋ยวปล่อยมันก่อนครับผม บ่เป็นตาเอาดอก ผมว่ามันปลาซิวแล้วเอาขึ้นมาทีแรก มันมากินเบ็ดผมจังไดบ่นี่ นี่ครับผม ปลาแบบหน่อยครับผม แต่ว่าเสียบขนาดเลยครับขันปิ้ง เอาไป ขึ้นไป <laughs> ประมาณครับผม ไปจังซี่ล่ะ จังไดก็อย่าว่ากันเด้อ มาหาอยู่หากินจังซี่ล่ะครับผม มีได้มีบ่คือกัน มื้อใดได้ก็เป็นโบนัสเฮา คือจังว่าล่ะ มื้อใดบ่ได้ก็เป็นประสบการณ์ครับผม แต่มื้อนี้ก็ได้บรรยากาศครับผม บรรยากาศดีแฮง แดดคักผมมื้อนี้ แดดร้อนบักคักเลย ตะเว็นกำลังลงครับผม อยู่ปลายไม้ล่ะ เอาสำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย ก็ อย่าลืมเด้อ คันผู้ใดมักก็ฝาก กดถูกใจแหน่ครับผม จากหาหกคนแล้วก็ กดติดตามสั่นกระดิ่งไว้นำครับผม เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผม เฮ็ดต่อไปสู่ต่อไปครับผมเฮ็ดเรื่อยๆแหละครับบ่ได้ฟ้าวได้หยังดอก เอาบรรยากาศบ้านเฮานำ มื้อนี้มันบ่มาก็มื้อใหม่ยังว่ากันใหม่ครับผม มึงน้ำขึ้นบักหลายแล้วครับ แต่ก่อนน้ำลงไปหลายเติบ น้ำขึ้นมาหลายเติบแล้วครับผมบ่ได้มา สามสี่ มื้อ เอาสำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับบ่หมานครับมื้อนี้บ่ผ่านเลยไอ้ปลาตัวหนึ่งอย่างน้อยก็บ่อยากอายคนครับผม <laughs> เอาเดี๋ยวตัดลงมือเก่าแล้วครับผม ฝากไว้เพียงส่ำนี้นะพบกันใหม่ครับผม บ๊ายบาย <laughs> โอ้ยได้แฮง โอ้ตะเวนกำลังลง